Star Channel
ด้วยนะคะเย็บผ้าเป็นไหมคะ
โอ้
ไม่เป็นไรค่ะจับ
งานกาชาดทุกคน
สร้างอาชีพสร้างรายได้ในอนาคตนะคะแสดงว่าจากนี้
ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้กำลังเยอะเลยคน
มูลค่า ยี่สิบบาทนะคะ
แน่นเลยทุกคน
นะคะยังไงพรุ่งนี้มาอีกไหมคะ มาถ้ามาแวะมาที่ร้านสำนักงานอัยการสูงสมาคมพัทยา
<chuckles> มาทุกวันไม่ไหวนะคะ นี่เดินไปเจ็ดพันเก้าแล้วทุกคน
เสียงรางวัลมาสอยดาวที่นี่นะคะได้รางวัลใหญ่
ร้อน
เหลือเวลาสองวันเท่านั้นนะคะขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
นี่หกสิบบาทแต่ วิธีอย่างนี้เลยคือ
ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้ใช้พลังงานแบบ
ก็ยังมีรางวัลมากมายยังไม่ออกนะคะท่านใดที่สนใจนะคะอยากได้รางวัลนะคะ
จะเป็นลม มีใครมามั่งยังคะงานกาชาด
ต่อเข้าสำนักงานอัยการสูงสุดและสมาคมภริยาอัยการ
วันนี้หมดไปเยอะเลยอะ จับฉลาก
เชิญต่อแถวซื้อบัตรด้านหน้าได้เลยนะคะ
นี่
ไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือว่าสแกนสะสมได้เลยค่ะใกล้จะหมดแล้วนะคะ
ฟูเนสกาแฟ ได้ไมโล ได้อันนี้สี่สิบบาท
ไวไว
เนี่ยเราหามาตั้งละ
ไว
มาสองครั้ง ครั้งนี้ครั้งที่สามเพิ่งเจอนี่
รางวัลใหญ่ยังไม่ออกและนี่คือรอบสุดท้ายของการจำหน่ายตั๋วสลากสอยดาวสำหรับ
แล้วได้อันนี้ด้วยทุกคน
และสมาคมภริยาอัยการค่ะ
ไมโลสองกล่อง
เชิญประชาชนที่เดินทางมานะคะ
กับอันนี้
ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าแม่ค้าลูกค้าจำนวนมากค่ะสามารถต่อแถวได้เลยค่ะ
มีอีกนะ มันได้อีกสิ มันได้อะไรอีก
และนี่คือบรรยากาศรอบสุดท้ายสำนักงานสอยดาว สมาคมภริยาอัยการค่ะ
มีอีกอ่ะ
รางวัลใหญ่ยังไม่ออกและแน่นอนค่ะ
ใช่รางวัลใหญ่ยังไม่ออกนะทุกคน
รอบสุดท้ายรอบนี้ ก็คือรางวัลใหญ่แน่นอนค่ะตู้เย็นต้องออกค่ะได้หลายมากค่ะสักคนเนาะใช่ค่ะ
<coughs> หอบตู้เย็นกลับบ้าน เรารอทองวันอาทิตย์นะคะ สี่สิบบาทนะทุกคน
เราดีใจนะคะกับผู้ที่ได้รับรางวัลที่แจกจ่ายไปนะคะถือว่า
อันนี้สมาคมคน พิการทางสายตาเสฉวนซอสนะคะ ห้าสิบบาทเนี่ย ได้อันเนี้ย เฮ้ย คุ้มอยู่นะทุกคน
ได้ของแล้วนะคะยังได้เป็นได้ขนมด้วยนะคะหนึ่งมือสี่ชั้นนะคะรายได้
<coughs>
เราช่วยกัน
นี่ได้ทิชชู่กับอะไรอะ ไม้แขวนเสื้อ
ค่ะสนใจนะคะ
ได้ไม้แขวนเสื้อไปอีก
ยี่สิบบาทเท่านั้นสวัสดีค่ะ
แห้งเงอ
น้องนักเรียนวัยรุ่นคะเชิญเลยนะคะ เชิญเลยนะคะ สอยดาวค่ะยี่สิบบาทนะคะจากสอยดาวยี่สิบบาทค่ะเขียวนี้นะคะเขียวของสำนักงานอัยการสูงสุดและสมาคม
ใส่หมวกก่อนนะทุกคน งั้นเราซื้ออันนี้ น้ำจิ้มไก่ แม่ประนอม
บัตรจำหน่ายรอบสุดท้ายแล้วค่ะรอบสุดท้ายแล้วนะคะ
วันนี้จับฉลากอย่างเดียวเลย นี่เราได้นมนี้อีก นมเราเลิกนม แล้วก็ เลขสี่ มันมีกระเป๋าเยอะแล้ว กระเป๋าผ้า
ตอนนี้จะเป็นบรรยากาศรอบสุดท้ายของกิจกรรมสอยดาวและ
เราเอาอันนี้มา แม็กกี้เป็น
สูงและสมาคมภริยาอัยการ
ผ้ากันเปื้อนทำกับข้าวนะทุกคน
รางวัลใหญ่ก็คือและนี่คือรอบสุดท้ายท่านก็บอกเราว่า
เดี๋ยวนี้รวมเลย
ต้องมี ทีวีกลับบ้าน ทีวีกลับบ้าน
เอากลับบ้านไงวะตู้เย็น
ปั่นจักรยานกลับบ้านได้เลยนะคะ
เนาะ คนเอากลับบ้านไงตู้เย็น สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ งานกาชาดหกแปดนะคะ คนกำลังเยอะเลยทุกคนสามวันสุดท้ายนี่
สองล้อ
จับที่แรกอ่ะ ยี่สิบห้าบาทสองใบเลย
ได้เลย รีบซื้อกันเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้รอบสุดท้ายแล้วนะคะเชิญเลยนะคะยี่สิบบาทค่ะไม่ต้องลังเลค่ะเชิญเลย
นี่ ไมโครเจล เล็กๆอันนี้ถูกใจ แต่สีสันแบบว่าบาดตามากเลย
สแกนได้ค่ะสแกนได้นะคะบัตรยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะเรียนเชิญเลยนะคะรอบสุดท้ายแล้วนะคะ
นี่จับฉลากเยอะเลยนะทุกคน
บัตรรอบสุดท้ายแล้วนะคะขอโทษนะคะหางแถวเราอยู่ตรงไหนเอ่ยชูป้ายหน่อยค่ะโอ้
นี่ ด้านนี้ด้วยทุกคน
ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆซื้อบัตรแล้วประชาชน
อ๋อคนอยู่ข้างหลังคน เรามานั่งพักเราเดินมา
ยืน
สามชั่วโมง
อ่า
นี่ทน
ยืนนะคะไปซื้อได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องจะไปเสิร์ฟถึงที่นะคะบาท
คน
ยี่สิบบาทนะคะไอศครีมสิบรสชาติด้วยกันนะคะมีทั้งข้าวโพดถั่วกะทิ
คนอยู่ตรงนู้น อ๋อ
ส้มลอดช่องมะม่วงสามสีรวม มิตรกระแส
Why you think don't have anyone to watch?
และชาไทยนะคะ
I don't know.
รอบสุดท้ายแล้วนะคะจากสายตา
รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายทุกคน
และสมาคมพนักงานอัยการค่ะพี่ชูคะ
Don't say that to anyone.
ดีๆแบบนี้นะคะเชิญชวนมาร่วมทำบุญด้วยกันอยู่ที่วัดค่ะ เชิญได้เลยนะคะต้องการลูกค้าจำนวนมากค่ะ
มา
ท่านใดที่ร้อนหรือ
เกิดล้างแผลไว้น้ำปลา
สามารถมา
นี่ยี่สิบบาทกับไอเนี่ย
แล้วนะคะ
ไว้ใช้
รอ
Water Red
ยี่สิบบาทเหมือนกันค่ะ
Fish
ใกล้จะหมดเป็นทีแล้วใกล้จะหมดแล้วนะคะ
นี่สี่สิบบาทมะม่วง
น้อยแล้ววันนี้ถ้าหมดแล้วก็หมดเลยนะคะต้องมาพรุ่งนี้ใหม่
ดีนะ มะม่วงอบ
นะคะใช่ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้วันเสาร์แล้วก็วัน
ยำสตรอเบอรี่
อีกแค่สองวันเท่านั้นนะคะสอยดาวกับสำนักงานอัยการสูงสุดและสมาคมภริยาอัยการ
อันนี้ กี่บาทสามสิบบาทสามสิบห้าบาทได้อันนี้ห้อยมา
ของรางวัลเป๊ะปังอลังการเวอร์วังมากเลยนะคะ
แล้วมีซอสอันนี้ซื้อ ซอสสปาเกตตี้เลยค่ะ
ใกล้จะหมดแล้วค่ะเหลือน้อยเต็มทีแล้วค่ะใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วนะคะ
เริ่มหนัก
ใครอยากได้ตู้เย็นกลับบ้านเชิญได้เลยนะคะไม่ออกนะคะรางวัลใหญ่ของเรายังไม่ออกนะคะยังมีอีกมากมายเลยนะคะใครที่มาซื้อบัตรในขณะนี้
ไม่อยากได้ตู้เย็น นี่มาม่า ไอของหนักๆก็เอาไว้ด้วยกันนะคะ
ท่านอาจจะเป็นผู้โชคดีนะคะได้รับรางวัลใหญ่กลับบ้านไป
ในทิชชู่เยอะเลย
ตู้เย็นหก
สวนลุมพินีค่ะงานกาชาดตอนนี้คนน่าจะ
ค่ะ ผู้ก็อาจารย์
หลาย ไม่ใช่หลักหลักหลักหมื่นหลักหลายหมื่นนะ อันนี้น่ารักนะเอาไว้ห้อย
ตู้เย็นเราเป็นสองประตูใช่ไหมคะประตูบนและประตูล่างเสียบปุ๊บเย็นปั๊บยี่ห้ออะไรคะ
Everyone welcome to Red Cross
โต โตชิบะอ่า
Red Cross Fair at
อ่าแถวตลาดใกล้จะหมดแล้วนะคะระวังรถด้านหลังนะคะหลบนิดนึงค่ะหลบนิดนึงนะคะหลบนิดนึง
สวนลุมพินีซิโล หนักอะไร
อ่า เชิญ แล้วหมดเลยพรุ่งนี้มาซื้อใหม่ หมดแล้วหมดเลย
อ๋อ
เดินเลยนะคะเดินผ่าน
มีอันนี้ด้วยทุกคน ว้าว ยาปรับผ้านุ่ม
หมดแล้วนะคะสำหรับวันนี้หมดแล้วหมดเลยแต่ว่าของรางวัลเรายังไม่ออก
อันนี้เดี๋ยวแตกในหมดชา <laughs> สีฟ้า แล้วเราเลือกอันนี้มา
ออกแน่นอนรางวัลเราออกทุกวัน
ไว้ใส่น้ำจิ้ม
เราเตรียมมาสำหรับพ่อจ๋าแม่จ๋าพี่จ๋า
มันเหมือนจะแตกอะทุกคน
รางวัลทุกใบ
ใส่
ยี่สิบบาทของท่านนะคะที่จะได้รับของเกินยี่สิบบาทแน่นอนโอ้โหแถวยาวไปถึงนู่นเลยนะสบายดีนะคะอย่าเพิ่งเมื่อยนะคะถ้าเมื่อยก็แจ้งได้นะคะเดี๋ยวเรา บอกได้นะคะ
นี่ซื้อน้ำเก๊กฮวยมา สี่สิบห้า บาท ถูกเลย ในเวลาหัวโหนเราก็กินนะทุกคน
แล้วนะคะท่านใดที่สนใจนะคะ
เอาไอ้นี่มานั่งปวดขา ปวดตูดเนาะ คนกำลังเยอะเลยทุกคน ปิดสี่ทุ่มนะคะงาน งานกาชาดวันนี้ วันศุกร์ที่สิบเก้าใช่ไหมหมดวันที่ยี่สิบเอ็ด สลากเยอะเลยอะ สลากของกาชาดเลยอ่ะของสภากาชาดอ่ะหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ได้ทองรางวัลที่หนึ่งสี่สิบบาทเลยนะทุกคน แล้วก็รางวัลที่สองยี่สิบบาท กี่รางวัลอ่ะสองรางวัลเนาะสี่สิบบาทได้หนึ่งรางวัล
ซื้อสลากกี่ใบคะ สอง โชคไหน ด้วยนะคะ นะคะ พัดลมออก
อยากได้กระติกโค้กเขาบอกว่าของหมดทุกคน
จักรยานสีแดงสอง
เดินมาถึงเดินแทบตาย
สองประตู
สรุปแล้วมันหมด
ทีวีสามนิ้ว เครื่องฟอกอากาศค่ะ
เราซื้อกระป๋อง
นะคะ
อันนี้มันส้ม
ไปค่ะของ
ขนม
หมดแล้วหมดเลยนะคะเชิญทางนี้ได้เลยนะคะตอนนี้ใกล้หมดแล้วค่ะรอบสุดท้ายของวัน
อันนี้อร่อยของสวนดุสิตนะทุกคน Everyone, this one is very nice. It's uh, vanilla toffee cake สวนดุสิต ของสวนดุสิต this is forty-five baht. It's very good. เป็นเค้กวานิลาว่าจะเอาไปฝากป้า
เชิญเลยนะคะที่บูธของสำนักงานอัยการสูงสุดเลยค่ะ
เหนียวเหนียว
ชิ้นเดินสินค้านะคะแวะมาได้เพราะว่าตอนนี้
Very nice.
รางวัลเอ่อ
I wanna come like in the morning one day to buy that.
สลากของเราใกล้จะหมดแล้ว นะคะ
I use like
รางวัลก็มีหัว รางวัลยังมีอยู่ใช่
maybe one thousand baht already then.
รางวัลยังรอผู้โชคดีอยู่นะคะ เรียนเชิญค่ะพี่น้องประชาชนค่ะเชิญ
So tiring. Yay! ได้อันเนี้ยไว้เวลาไปที่อื่นอะ ห้าร้อย
เป็นซักเสื้อนำโชคค่ะ ใบละยี่สิบบาทนะคะ
แน่น
ตอนนี้ใครที่ได้รางวัลแจ็คพอตไปใครที่ได้รับตู้เย็นได้รับของรางวัลชิ้นใหญ่ในวันนี้ด้วยนะคะที่เราพูดคุยอยู่
เอาไปส่งบ้านไหมอ่ะถ้าได้ตู้เย็นอ่ะ
ใช่ค่ะ เอาตู้เย็นกลับบ้านได้แล้ว
Hello everyone.
เป็นทีวีแบบ
คนเริ่มเยอะ
สมาร์ททีวี
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วย
ดูยูทูบได้
ตกปลา
ร่วมทำบุญกัน ตอนนี้เหลือเล่มเดียวแล้วค่ะ รีบเลยรีบ เล่มสุดท้ายแล้วใครจะได้ไป
เปียกหมดเลยทุกคน
ตู้เย็นรออยู่นะคะ รออยู่ นะคะพี่น้องประชาชนค่ะ ค่ะก็ช่วงนี้เรามีแค่ หนึ่งค่ะจะหมดแล้วจะหมดแล้ว เชิญเลยนะคะเชิญที่บูธของสำนักงานอัยการสูงสุดได้นะคะของผู้ใหญ่อัยการ
เอา ทุกคนเห็นคนไหม คนเยอะแยะเลยน่ะ
ใบละยี่สิบบาทนะคะ
ไทยเดนมาร์ก No ไทยเดนมาร์ก
เหลือเล่มเดียวแล้วนะคะ อย่าลังเลนะคะตู้เย็นอาจจะเป็นของท่านนะคะ
ห้องประชุมก็มีแล้วก็กิน
เดินได้เลยค่ะ รอบสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะ ระวังรถด้วยนะคะ
ปลา
น้องที่เดินผ่านอยู่ระวังรถด้วยนะคะ เชิญนะคะพี่น้องประชาชนรอบสุดท้ายแล้วนะคะเหลือเพียงแค่ เท่านั้นค่ะ การสอยดาวสำนักงานอัยการสูงสุดและสำนักงานผู้ใหญ่ ลอย ค่ะ ของตู้เย็น
เปียกหมด
อาจจะอยู่ในสลากเล่มสุดท้ายนะคะ ใช่ค่ะ เพราะว่า สลากเล่มสุดท้าย ค่ะ รออยู่ ไม่มี ระวังแล้วระวังแล้ว ให้โชคดีนะคะ ได้เลยค่ะ หมดแล้วค่ะ
ไม่อยากได้ตู้เย็น
สุดๆและสมาคมภริยาอัยกาค่ะมามอบความสุขแล้วก็ร่วมทำบุญให้องค์การในช่วงของงานกาชาดประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ
อยากกิน ไม่มีข้าว
การของกิจกรรมดาวนะคะ เพียงยี่สิบบาทนะคะ มาที่บูธสำนักงานอัยการพี่ออนยี่สิบบาทจบทุกอย่าง
คุ้มแน่นอน
ซื้อไอศกรีมก็ได้หรือแป้งหรือจะมาร่วมห้องเอาทีวีตู้เย็นพัดลมกลับบ้านได้เลย
ใช่ ใกล้จะหมดแล้วนะคะ
กินแม่งสามแก้วเลยน้ำ
ขอบคุณนะคะ
นาทีทอง
หมดหมดแล้ว
โอเค นะคะ
ขอบคุณมากที่มาร่วม
ขอบคุณมาก นะคะ
นะคะ ถึงการหมายสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่ได้ร่วมทำบุญกันค่ะขอให้ทุกคนที่ได้ทำบุญร่วมกัน
ค่ะ
ผมทำแล้วนะ
มีอายุยืนมีความสุข
ค่ะ
มีเงินมีทองมีรอยยิ้มสุขทุกสถานการณ์
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
ขอบคุณค่ะแต่ว่าตอนนี้บูธของเรายังมีจำหน่าย ไอศกรีมยี่สิบบาทสลากหมดสลากไอศกรีมใช่ ช่วยซื้อหน่อยนะคะไม่เอากลับบ้านนะคะ ไอศกรีมของเรามีรสชาติอะไรบ้างนะคะ รสชาติไหน รสกะทินะคะรสกะทิ ในระหว่างรอ เราไปกัน ดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้โชคดีเจ้าของไอศกรีมโตชิบะ
เดี๋ยวเราไปเดิน คันหัวทุกคน ร้อน อาทิตย์นี้อากาศมันร้อนอะมันไม่เย็นเหมือนอาทิตย์ที่แล้ว เดินแล้วเวียนหัว
หมดแล้ววันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่ได้ร่วมทำบุญกับสำนักงานอัยการสูงสุดและ
เดินแล้วเวียนหัวจริง
สมาคมภริยาอัยการค่ะ
โอ้วันนี้หมดค่า สอะไรจับ สลากไปเยอะเลย
ไอศกรีมไทยรอยัลยังมีอยู่นะคะกับหลากหลายรสชาติให้ได้ลอง
กินไปแล้ว ไม่อร่อยไอติม ดีนะเอาพัดมาเขาบอกให้เอาพัดลม มือถือมา
ลองลิ้มชิมรสกับไอศกรีมนะคะไทยรอยัลค่ะไอศกรีมที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์อร่อย
กินดู ชอบรสชาติ เหนื่อยจังเลย ขอนั่งก่อนมาตั้งแต่บ่ายสองครึ่ง นั่งรถทางด่วนมาทุกคน สาย หนึ่งศูนย์สอง ลงท่าเรือคลองเตย แล้วก็นั่งอะไร สี่เจ็ดมาอีกแปดบาท โอ้ ถูกนะทุกคน ไม่ต้องนั่งรถไฟฟ้าหรอก แต่ขากลับมาจะต้องนั่งรถไฟฟ้า รถก็ติด แล้วรถไฟก็ตรง อะไรอ่ะ <coughs> ก่อนถึงบ่อนไก่อ่ะ มีรถไฟฮะ โอ้ เราก็มันติดเลย มันติดรถไฟ ไฟแม่งกี่ขบวนมาข้าม แล้วรถแม่งก็โคตรเยอะ มีสุดเลย เวียนหัวเลย ควันรถก็เยอะด้วย ต้องแมสเลยอะทุกคน เดี๋ยวให้ดู สี่สิบบาท วันนี้จับฉลากไปกี่รอบแล้วนะ เอาตังมาพันกว่าบาทเหลือแค่นี้ ซื้อไทยเบฟไปด้วย
รางวัล ใหญ่
นี่
ออกอีกแล้วนะคะ รางวัลใหญ่ออกอีกแล้วนะคะ เป็นทีวีค่ะ เป็นสมาร์ททีวีนะคะโตชิบ้าสี่สิบสามนิ้วนะคะ
ไม่ดูทีวี ที่บ้านมีทีวีแล้วทุกคน
แต่ยังไม่ต้องเสียใจค่ะ
นี่
ตู้เย็นยังอยู่นะคะ
ไทยเบฟห้าใบห้าใบสองร้อย
ตู้เย็นยังอยู่ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านรองอาจารย์สุค่ะ
น้องเขาเหมือนกับสายตาไม่ค่อยปกติก็เลยช่วยน้องเขานะคะ
ท่านจตุพรค่ะ มอบรางวัลให้กับผู้โชคดีนะคะ
ห้าใบสองร้อย โตโยต้ายาริสรางวัลที่หนึ่ง
แสดงความยินดีด้วยนะคะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ
เดี๋ยว แต่เราจะเอาทอง
ซื้อยี่สิบบาท ก็คุ้มนะคุ้มนะคะคุ้ม
มีไข่ไดโนเสาร์ ได้อะไรวะ
ตื่นเต้นอะตื่นเต้นแทน
ได้มาม่ามั้ง
เราเองเราก็อยากได้
ไข่พาโชค
เราก็ลุ้นเราก็ลุ้นเราก็อยากได้อยู่
อ๋ออันนี้คนตาบอดใช่ไหม
แต่ว่า ตู้เย็นยังอยู่นะคะทุกท่าน
มองไม่เห็น
อยู่นะตู้เย็นยังอยู่นะคะตู้เย็นยังอยู่นะคะ
น่าจะได้
ฟอกรถก็ยังอยู่นะคะเครื่องฟอกอากาศก็ยังอยู่
เสฉวน นี่ดอยคำ นี่จะไปติดไอ้นั่น
จักรยานก็ยังอยู่
ติดสมุด
ลุ้นนะคะรอลุ้นนะคะเป็นกำลังใจทุกท่านนะคะ
เขียนโน้ต สมมติฐานอากาศสามสิบห้าบาท
สอยผีเสื้อสอยดาวผีเสื้อของเรานะคะ
ได้ อ๋อ รู้สึกว่านั้นจะได้
คอแห้ง
ของเรา
มาโค
เรียน ไอศกรีมไทยเราเยอะ อ่า ยี่สิบบาทเท่านั้น
แม่บ้านทหารบก เยอะนะเนี่ย ห้าสิบยี่สิบ ซอยนี้ก็รับห้าสิบบาท กองทัพไทย
แม้ว่า
อืม
ส่งได้
ไม่ใช่
แต่ว่าพรุ่งนี้เรายังจะมีกิจกรรมต่อเนื่อง
โอ้
กิจกรรมต่อเนื่องค่ะไม่ว่าจะเป็นของ ด้านกฎหมาย สพช พช สำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายค่ะ
สำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนหรือสคชนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะก็มาพบปะกับพี่น้องประชาชนนะคะพี่จ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋าน้องจ๋านะคะทั้งหมดทั้งมวลนะคะใครที่มีปัญหาทางกฎหมายนะคะคิดอะไรไม่ออกแบบหนักอกหนักใจมาหาเราได้นะคะทั้งพนักงานอัยการจากสคช
ค่ะ ค่ะ สคช
จะช่วยให้ความสุขกับท่านนะคะคลี่คลายปมปัญหาต่างๆกฎหมายอะไรที่ท่านไม่เข้าใจมาหาเราได้นะคะและเมื่อเช้ามีแจกหนังสือค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะมีนักเรียนแจกหนังสือบอกไปทันค่ะว่าเริ่มสนุกมาก
อ่า อ่าเราแจกทุกวันนะคะแจกทุกวันเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์อีกหนึ่งวัน
น้ำจิ้มไก่ ลองดีกว่า โอ้เยอะเนี่ย
ได้แล้ว
แวะมาที่บูธเราได้หรือสำนักงานอัยการสูงสุดสมาคมข้าราชการอัยการนะคะ
ค่ะ
ร้อย
สำหรับท่านที่ผ่านไปผ่านมานะคะยังแวะเข้ามาซื้อไอศกรีมนะคะของ ไทยเรา
เรา ค่ะ
สองร้อยสองร้อยห้าสิบ สามร้อยไอ้นั่นอีกสอง ห้าร้อย โอ้วันนี้จับฉลากไปห้าร้อยหกร้อยแล้วอะ กับไอ้สลากไอ้นั่น
ค่ะ
สลาก
สามรสเสาวรสกาแฟ
นั่นอีกสี่สิบบาท เหนื่อยทุกคนไม่ไหวเลยแบบ หมดแรงเลย
ซื้อไปซื้อกลับไปเมื่อสักครู่นะคะแล้วบอกว่าแถวยาวนะคะตอนนี้กลับมาต่อได้
งานสภากาชาดไทยเหมือนไม่มีอะไรเลย <laughs>
แถวเราเริ่มสั้นลงแล้ว
จะกลับบ้านตอนนี้ก็คนเยอะนะทุกคน
ค่ะเขาบอก
เรากลับไม่ถึงห้าทุ่ม
แถว แถวยาวจังปวดขาอะไร
ค่ะ
โอ้ยเฮียเหนื่อยห้าชั่วโมงทำอะไรวะไปเดินอีกรอบอ่ะ
เงี้ยตอนนี้เข้ามาได้เลยนะคะตอนนี้เข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้บัตรของเราหมดแล้วนะคะบัตรหมดแล้วนะคะท่านที่ซื้อไปก่อนหน้านี้นะคะแล้วยังไม่ได้เข้าไปจับนะคะ
จะกินไมโลกับไอ้นั่นก็ไม่ได้อยากกินไงมันไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะเนาะ
เชิญได้เลยนะคะตอนนี้เราสั้นละ
ไปขอซื้อกาแฟไอ้
โปรละเริ่ม ทางสะดวกทางสะดวกแล้ว
น้ำแข็งได้ไหมอะ
รางวัลเรายังรออยู่นะคะ
นะคะ รางวัล เรารางวัลใหญ่เรายังรออยู่นะคะ เราลุ้นที่วัน เหมือนจะวาย ไอศครีมวายจริงๆนะคะรางวัลของเราไม่ค่านะคะบัตรของเรา ยี่สิบบาทเท่านั้น สำหรับ
นี่น้ำผึ้ง
แล้ววันพรุ่งนี้นะคะมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
น้ำผึ้งมะนาว
เราเริ่มจำหน่ายบัตรในเวลาสิบหกนาฬิกานะคะ
แก้วละห้าสิบบาท
สิบหกนาฬิกานะคะ บัตรของเราบอกก่อนนะคะไวมาก
หวานเจี๊ยบ
มาไวไปไวมากนะคะต้องซื้อไว้ก่อน
หวานเจี๊ยบไม่ไหวตาจะหลุด
ซื้อไว้ก่อนตอนรอเข้าไปจับถ้ามันยาวเกินไปท่านก็แวะไป ซื้อโอวัลตินเดินแถวนี้ก่อนนะคะแล้วก็แวะมานะคะแล้วมาจับอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ขออีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะท่านที่ซื้อไปบัตรไปก่อนหน้านี้นะคะที่ที่เราจำหน่ายไปแล้วแถวยาวเกือบถึงโอวัลตินนะคะแต่ว่าเดี๋ยวพี่มาใหม่เนาะ
เห็นคนไหมทุกคน
อันนี้มาได้แล้ว
คนเยอะอะ
ถ้าไม่ได้ยินเสียงเสียงเราเนาะ ไวมากวันนี้ไวมากนะคะ
อ๋อ มันมีนี่ด้วยนี่ ได้กระเป๋า เป๋าด้วยนะทุกคน
มีหลากหลายรสชาติ
บางอันเราก็ไม่ได้อยากได้อะ มาม่าอย่างเงี้ย ไม่ได้อยากได้อะ ไม่อยากได้
ยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ
นี่ก็มีเค้กบลูเบอร์รี่ขายอะหกสิบบาทอะ
เชิญเลยนะคะถ้ารู้สึกร้อนอยากคลายร้อน
ขายจะห้าบาท
แวะกินไอศกรีม
กินก๋วยเตี๋ยวไก่เหมือนเดิมไหม ก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนั้น
สุดแล้ว
หกสิบบาทสองอย่างหกสิบ
เป็น
กินก๋วยเตี๋ยวไก่หรือไปกิน วันนี้วันพระก็ไม่ค่อยอยากกินเลย ตาบวม เมื่อคืนขยี้ตาโหตาบวม ถ้าบอกแม่นี่แม่ว่าเลย เขาค่อยบอกนะว่าไม่ให้ขยี้ตา ตาบวมเลยอะ ตาแบบนอน อย่างเร็วเลย
มีหลายรสชาติเลยนะคะ ไอศครีมของเรานะคะเป็นไอศครีมไทยโบราณนะคะ มีรสเผือกข้าวโพดกะทิ ทอดมะม่วงสามสีรวม
มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว มาที่มันขึ้นชื่อทุกคน
เชิญนะคะ
เหนื่อยเลย
เพียงยี่สิบบาทค่ะ
ไม่มีแรงเดินเลยทุกคน อืม ถ้ามันเดินแล้วมันจะไม่ได้เดิน แล้วไง หลายเสื้อชาติมากเลย โอเค เดี๋ยวไปก่อนนะคะ ติดละ